สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ปลายเดือนมกราคมนะคะ เร็วมากเลยนะ ปีใหม่มาไม่นานนะคะ ก็จะสิ้นเดือนมกราคมแล้วนะคะ ก็จะใกล้ถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะ กล้วยไม้ก็เต็มสวนเลยนะ เพราะว่าเอ่อตอนนี้ออเดอร์จีน ไม่ค่อยมีออเดอร์นะคะ แล้วราคาก็ถูกมากนะ ก็เลยกล้วยไม้เต็มสวน เรายังไม่ได้ตัดไม้ส่งออกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาถูก บริษัทก็เลยไม่รับลูกสวนใหม่นะ ยังมีลูกสวนเก่าเยอะแยะ แล้วก็ไม้ก็เต็มสวน เราก็ต้องรอนะคะ ช่วงนี้รอให้กล้วยไม้มีราคาแพงก่อนถึงจะเข้าบริษัทส่งออกได้นะคะ นี่ช่วงช่วงนี้กล้วยไม้เต็มสวนเลย ไม้ตลาดก็ตัดได้น้อยนะคะ เพราะว่ากล้วยไม้เยอะนะ กล้วยไม้ออเดอร์จีนน้อย ก็จะทำให้ไม้ตลาดถูก แล้วก็ไม้ตลาดในตลาดเยอะ เราก็เลยได้ตัดน้อยลงนะคะ ถ้าไม้นอกราคาดีนะ ไม้ตลาดไม่เหลือนะคะ ถึงเราจะไม่ตัดไม้นอกแต่ว่าแม่ค้าก็จะสั่งเราเยอะนะคะนี่ ตอนนี้กล้วยไม้เต็มสวนรอรับเทศกาลตรุษจีนเลยนะคะนี่นะคะ ช่วงนี้ห่างหายจากการลงคลิปไปนานเพราะมีภารกิจนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีน้ำทะเลหนุนนะ น้ำทะเลหนุนก็จะทำให้เกิดน้ำเค็ม ชาวสวนที่อยู่ชายฝั่งแม่น้ำท่าจีนนะคะ อันนี้เป็นเราอยู่จังหวัดสมุทรสาคร ก็จะประสบปัญหาน้ำเค็มทุกปีอยู่แล้ว เขาก็มีการเตรียมการโดยมีบ่อบาดาลเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็เปิดน้ำลงบ่อกักน้ำนะคะ เพื่อเอาไว้ลดน้ำนะคะ ส่วนที่บ้านเนี่ยก็มีบ่อบาดาลเป็นของตัวเองเหมือนกัน แต่เราอยู่ในประตูระบายน้ำ สาเหตุที่เรามีบ่อบาดาลเป็นของตัวเอง มีอยู่ปีหนึ่งจำไม่ได้ว่าปีอะไรนะคะ มีการน้ำเค็มเยอะ แล้วก็ประตูระบายน้ำก็ยังสร้างไม่เสร็จ มีน้ำทะเลหนุนเค็มขึ้นมา รัฐบาลก็ประกาศนะคะ ให้เราสามารถขุดบ่อบาดาลได้เลย โดยที่เราไม่ต้องรับอนุญาตนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤตมาก ปีนั้นจำได้ว่าสวนที่อยู่ตามแม่น้ำท่าจีนนะคะ เขาก็จะแบบ เออ ต้องวิ่งซื้อน้ำนะ โดยใช้น้ำจากรถดับเพลิงนะคะ ดูดน้ำในคลองดำเนินสะดวก ช่วงนั้นนะคะ เวลารดน้ำนะคะ เราก็จะดึงน้ำที่ใต้โต๊ะเนี่ยแบบนี้นะคะ เอาไปดูดไปลงบ่อเพื่อที่จะกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็เวลาเราซื้อน้ำมานะคะ เป็นคันรถ รัฐบาลก็มีช่วยบ้างนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยเยอะมาก ทุกสวนหลายสวนก็ต้องเอ่อซื้อน้ำมาลดเพื่อประทังเขาไว้นะคะ ก็วิธีรดน้ำก็คือแบบพ่นแบบใส่ปุ๋ยน่ะ ก็เพื่อประทังไปก่อนนะ แต่ช่วงนี้นะ เราก็มีการแก้ปัญหาโดยการขุดบ่อบาดาลกันที่บ้านเนี่ยก็ขุดแต่ว่าเราอยู่นอกประตูไม่ได้มีผลกระทบจากน้ำทะเลหนุน แต่เรามีผลกระทบจากน้ำเสียจากการวิทย์บ่อกุ้งบ่อปลานะคะ เราก็ต้องเตรียมไว้ ถ้าเกิดเขาวิทย์ช่วงหน้าแล้งที่มีน้ำน้อย เราก็จะน้ำในคลองก็จะเสีย เราก็จะไม่มีน้ำใช้เลยนะคะ ก็เป็นการ เอ่อ เตรียมตัวไว้ก่อนเนาะ นี่ ช่วงนี้กล้วยไม้เยอะมาก เพราะว่าออเดอร์จีนปิดนะคะ แต่ว่า เอ่อ ตอนนี้เริ่มมีแล้วนะคะ แต่ก็ยังราคาถูกมากนะ เทศกาลตรุษจีนเนี่ย เราต้องได้ใช้ไม้ราคาถูกกันแน่นอนนะคะ สวนตรงนี้ สิบไร่นะ ก็ออกเต็มสวนแล้ว ไม้ที่ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ ประมาณ เจ็ดแปด เดือนก็ออกหมดแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้คือส่วนของไม้เล็กเพิ่งปลูกนะคะ แปด เดือนออกเต็มสวนแล้ว เราก็ตัดไปรอบสองรอบแล้วนะ นี่ เริ่มออกแล้วแต่ไม่หนาเท่า เอ่อ ไม้ปีฝ่า ตรงนี้เป็นไม้ปีฝ่านะ ยังไม่ได้สองปี นี่นะคะ ถ้าตรุษจีนนี้ตัดไม่หมดนะ เราจะต้องตัด ตัดทิ้งนะ เพราะว่า เอ่อ ช่วยให้ต้นเขาไม่โทรม ถ้าเราปล่อยให้บานหมดแล้วก็แก่ที่ต้นเนี่ย ต้นเขาจะโทรมนะ ต้องบำรุงกันอีกเยอะ เพราะฉะนั้นเรา เราต้องตัดให้หมดนะ ถ้าเรารอเทศกาลตรุษจีนแล้วตัดไม่หมดเนี่ย เราจะต้องตัดทิ้งนะคะ ก็ช่วงนี้ไม้ขาวนะ บ้านเพื่อนก็ปลูกไม้ขาว ไม้ขาวก็จะมีการตัดดอกทิ้งเลย เพราะว่าไม้ขาวเนี่ยเทศกาลตรุษจีนเนี่ยขายไม่ค่อยได้ ไม้ขาวตอนนี้ก็ราคาถูกนะ เอ่อ ได้ข่าวแว่วๆมาเขาตัดดอกตูมที่ยังไม่บานแบบนี้ ทิ้งเพื่อเป็นการพักต้นนะ พักต้นแล้วก็พัก เอ่อ พอออกมาช่วงที่จะบานราคาก็ถูกเขาก็เลยตัดสินใจ ตัดทิ้งเพื่อประหยัดต้นทุนโดยการไม่ต้อง ฉีดพ่นยามาก เพราะไม้ขาวเนี่ยต้องฉีดพ่นยาเยอะ นะ ส่วน ปุ๋ยไม้ขาวเนี่ยเขาใส่ปุ๋ย กล้วยไม้เนี่ยน้อยกว่า บอม โจแดงอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าใส่เยอะจะทำให้ต้นเน่าได้ ถ้าจะใส่เยอะๆจริงๆเขาต้องใส่ยากันเน่าเยอะ ซึ่งมันทำให้ต้นทุนสูงมาก นะคะ ไม้ขาวนะ กล้วยไม้ขาวอ่ะ เมื่อปีที่แล้วอ่ะเขาปลูกกันเยอะมาก เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกล้วยไม้ขาวเนี่ยราคาดีมาก คนก็เลยนิยมปลูก พอปลูกแล้วเนี่ยไม่ถึงปีเขาก็สามารถตัดดอกได้ใช่ไหมคะ ก็เลยนิยมปลูกทำให้ปริมาณตอนนี้ ไม้ขาวเยอะอยู่ แต่ตอนนี้ไม้แดงก็เยอะอยู่นะคะ เพราะว่า ออเดอร์นอกเนี่ย มีน้อยแล้วราคาก็ถูกนะ แล้วก็ เราก็คิดว่าถ้าราคาถูกๆนี้เรามา เตรียมไว้ขายเทศกาลตรุษจีนดีกว่า แต่ พอเยอะๆเข้าไม้ตลาดก็ยังถูกอยู่นะ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยไปหน่อยนะคะ เพราะมีภารกิจนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่เราปลูกครั้งสุดท้าย เลยนะคะ นี่เพิ่งเริ่มออกดอกนะ ยังไม่ค่อยบานนะคะ ตรงนู้น กล้วยไม้นะคะ ถ้า จะปลูก คิดว่าปลูกง่ายก็ปลูกง่ายนะ ยากก็ยากก็แล้วแต่ประสบการณ์ของคนเลี้ยงนะคะ ตรงนี้คือส่วนที่เราปลูกครั้งสุดท้าย เริ่มออกดอกเป็นฝัก มีบานก็ยังน้อยอยู่นะคะนี่ วันนี้เราก็มีออเดอร์นะคะ ออเดอร์ตัดไม้ ขายแต่ว่า ปริมาณเยอะเนาะ แต่เราก็ตัดไปก่อนเพื่อลดปริมาณในช่วงตรุษจีนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ